ชาชน เกิดขึ้นจากประชาชน โดยพี่น้องประชาชน เพื่อคนไทยทุก
สวัสดีครับผมสำเริงการเสถียรนะครับผู้ดำเนินรายการวันนี้หลายคนที่กำลังติดตามในช่องของโซเชียลเรานะฮะพรรครวมพลังประชาชนทุก แพลตฟอร์มทุกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆที่อยู่ในระบบของโซเชียลท่านสามารถพิมพ์ไปได้เลยว่าพรรครวมพลังประชาชนวันนี้ ผมอยู่กับ เขาเรียกว่าเป็นกรรมการบริหารพรรคนี่แหละ ที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องของพรรคเรากรรมการบริหารว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรวันนี้อยู่กับ พี่ประสิทธิ์นะครับ นะว่าท่านจะมีแนวคิดในเรื่องของการเมืองอย่างไรไปทักทายกับท่านก่อนดีกว่าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บนะครับผมแนะนำตัวอีกนิดนึงครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ อ๋อ ผมประสิทธิ์ พึ่งพงศ์กรรมการบริหารพรรคครับ
เป็นกรรมการบริหารพรรครวมพลังประชาชนเรา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า วันนี้ ในเรื่องของการเมืองไทย เราพูดถึงเรื่องการเมืองไทยเลยแล้วกันนะเรื่องของการเมืองไทยมันมันเป็นการเมืองอะไรที่แบบเดี๋ยวนี้มันมันเละเทะหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในพรรคนี้แล้วพี่ประสิทธิ์คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองที่เราจะทำตอนนี้
ครับ เพราะการเมืองเนี่ยผมดูแล้ว มันบิดเบี้ยว
อืม
คือมันบิดเบี้ยวมัน พูดอีกอย่างก็ทำอีกอย่าง มันมันมันไม่ใช่
อืม
ผมได้อาสา เข้ามาเนี่ย ผมหวังจะให้พี่น้องประชาชน ที่ ที่ขอขออนุญาตรัด รัดย่าเนาะ
อ่ะครับ
ขอขอขอเอ่ย เพราะว่าเวลาสส
อืม
ทั่วไปหรือว่าอะไรไป ก็จะให้นโยบาย
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เวลาได้เป็นขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นหูประชาชน
ก็คือตอนที่จะไปหาเสียงรับปากอย่างดีเลยโอ้โหโฆษณาก็จะแบบยิ่งใหญ่เลยเดี๋ยว
นะใช่ครับใช่ใช่ นะฮะใช่ครับใช่ใช่
ได้ไปจะปุ๊บเนี่ย
ครับ
ไหวตั้งแต่หัวบันไดบ้าน
อ่าใช่ครับถูกครับ
จนกระทั่งเข้าถึงห้องนอน
ถูกครับ
แต่พอได้มาปุ๊บ
โอ้โห
หัวบันไดบ้านยังไม่เห็นเลย
ไม่มีฮะก็เขาก็บอกว่าถ้าหาเสียงเนี่ย เราไหว้เขาตอนครั้งเดียว
อืม
แต่เวลาเรามีปัญหา ไม่มีฮะ เขาไม่ถึงไม่ว่างมั่งอะไรมั่ง
อืม อืม
แต่ผมคิดดูว่า เอ่อก็ขอบคุณขออนุญาตเอ่ยชื่อหัวหน้าพิวิทย์ทิพรัตน์
ครับ
ที่เห็น เห็น เห็นว่าผม
อืมอืม
ว่าสมควรมาทำตำแหน่งนี้ผมก็ขอบคุณท่านหัวหน้าพิวิทย์มากที่ท่านที่ท่านได้ว่า
ครับ
ผมเป็นคนลุยงาน
อืม
แล้วผมไม่อยากให้ประชาชนหรือคนลาดย่าโดนหรือว่าเอารัดเอาเปรียบนะครับเพราะว่าในสังคมเนี่ยมันไม่จริงใจ ใส่หน้ากากหลอกกันเอง
ครับ
ชิงดีชิงเด่นไม่รู้จักพอ ประชาชนได้อะไรฮะ อยากแก้นู่นอยากแก้นี่แต่ทำไม่ได้
อืม อืม
ก็ก็รู้ๆอยู่ตอนนี้เป็นยังไง
ครับ
นะตอนนี้เป็นยังไงผมถึงอาสาเข้ามาช่วยพรรครวมพลังประชาชน โดยที่ท่านหัวหน้ามีความเมตตาให้ผมเข้ามาช่วยผมก็บอกหัวหน้าว่าผมจะช่วยเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชนของเรา
อืมครับ ใช่ก็คือทุกวันนี้เราจะเห็นในเรื่องของ งบประมาณออกมาทีเป็นพันล้านแสนล้าน
ใช่ครับ
โหมีงบของกระทรวงนู้นกระทรวงนี้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่งบที่ได้ออกมาเนี่ยปุ๊บถามว่า
ครับ
พี่น้องประชาชนได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่เข้าถึง
ไม่เคยเห็นเลยประชาชนบ่นกันทุกวันไหนนะอะไร
ไม่เข้าถึงครับไม่เข้าถึง ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถามว่าเอางบตัวนั้นไปทำอะไร
นั่นดีครับ
นะ
<laughs>
เราผมไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็มันก็พูดไม่ได้แล้วเราก็จะรู้กันอยู่แล้ว
ใช่พูดไม่ได้ ใช่เราก็รู้อยู่แล้วใช่ครับ
นะฮะ อ่า
เพราะว่าผมก็ได้เข้าไปหาประชาชน
อืม
เข้าไป คุยกับเขาว่าเป็นไงมั่งรัฐบาลรุ่นดีดีไหมเขาบอกอยากเอาคนรุ่นใหม่เข้ามา
อืม
ว่า เพราะว่าการเมืองรุ่นเก่าๆมันมันแย่นะฮะขอขออนุญาตพูดนิดนึงว่า
ไม่เขาเขาอาจจะรู้ไหมรู้ลึกรู้ช่องทางนู้นช่องทางนี้มาหมดแล้ว
ใช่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 ฮะ
ใช่ไหมครับแล้วเขาก็เลยพยายามกันไม่ให้คนรุ่นใหม่ เข้าไปเพราะเดี๋ยวไปเจาะอันนู้นเจาะอันนี้มันรู้ได้หมดใช่ไหมแต่พรรคเราเนี่ยพยายามที่จะทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนรู้ทุกเรื่องให้ได้
ฮะ นั่นแหละ ใช่ครับใช่ ใช่ครับเพราะว่า นโยบายของเรามันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แล้วจะเข้าถึงประชาชนเพราะว่าหัวหน้าอภิวิทย์ท่านจะบอกเสมอว่าเราต้องเข้าหาประชาชน
อืม
ทุกวันนี้ผมก็เข้าหาประชาชน
ครับ
นะครับผมผมไม่จำเป็นต้องรวยหรือจนผมเข้าหาเข้าไปสัมผัส
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มีปัญหาอะไร ที่จะให้ พวกผมช่วยผมก็จะเข้าไปช่วย
อืม อืม
นะฮะผมไม่สร้างภาพผมเข้าไปช่วยจริงๆ
อืม
แล้วก็ผมก็ทำจริงๆด้วยนะครับเพราะผมเป็นคนที่ ถ้าได้เข้ามาแล้วผมทำด้วยใจ นะครับไม่ไม่หวังสิ่งตอบแทนขอให้เพราะว่าชีวิตผมอยู่กับดิน
อืม ครับ
เป็นคนติดดิน
อ่า
นะฮะแล้วผมมองคนผมไม่ได้มองแค่เสื้อผ้า เรื่องมองรวยผมไม่มอง
อ่า
ผมมองในใจเขาตอนนี้ประชาชนเขาต้องการอะไรใช่ไหมฮะประชาชนต้องการอะไรถ้าเราไปมองคิดว่าโอ๊ย ตำแหน่งนี้
อืม
อ่ะต้องซื้อ
อืม
ต้องอย่างงู้นนี้แต่พรรคนี้ไม่มี เราประชาชนที่มีความสามารถเข้ามาเป็นพรรครวมพลังประชาชน
อ่า
นี่ฮะผมเพราะว่า ผมผมว่าพรรครวมประชาชนเนี่ยเป็นพรรคที่ ช่วยเหลือประชาชน
อืม
ไม่มีนายทุน
ครับ
ครับแล้วหัวหน้าอภิวิทย์ท่านจะบอกเสมอว่า พรรคนี้ไม่ได้เป็นของท่าน เป็นของประชาชนทุกคนเป็นพี่น้อง อุดมการณ์ด้วยกันแล้วก็พวกสมาชิกพวก
อืม
กรรมการ กิตติมศักดิ์ทุกคนมาเป็นพรรคเป็นพี่เป็นน้องกัน พรรคนี้ก็หัวหน้าอภิวิทย์ใครก็บอกว่าเราอยู่กันแบบพี่น้อง เราเตือนเราเตือนกันได้อะไรผิดเตือนได้ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
อืม อ่าไม่คือเหมือนว่าไม่มีใครใหญ่กว่ากันเพียงเพียงแค่ว่าเอ่อหัวหน้าพรรค
ใช่ฮะใช่ ครับ
วิวิทย์อ่าเป็นเหมือนพ่อบ้าน
ครับ ใช่ครับ
นะมีเลขาธิการพรรคเป็นเหมือนแม่บ้าน
ใช่ อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็ดูแลกันพอพ่อบ้านสั่งอะไรมาก็เอาแม่บ้านดูหน่อย
อ่ะ ใช่ครับเพราะใช่ครับ
เหมือนแม่บ้านครับพูด เออเราเหมือนลูกลูกเอ้ยอยากกินแกงเผ็ด
ครับใช่ ครับอ่าใช่ใช่ช่วยกันใช่
อ้าวพ่อบ้านก็ช่วยกันทำแต่ไม่ใช่พ่อ พ่อบ้านหรือแม่บ้านทำคนเดียวแต่ลูกๆต้องช่วยเอาใครหั่น
ครับ อ่า
พริกได้ใครต
ใช่ครับใช่อ่าใช่ใช่ครับ
ีกระเทียมได้ก็คือช่วยกันจนเป็นครอบครัว
เพราะว่า หัวหน้าพิวิทย์เนี่ยท่านเป็นคนที่ติดดินจริงๆนะครับไม่มีการว่าเฮ้ย
อืม
คนนั้นรวยคนนี้จน
อืม
ไม่คิดอย่างนั้นครับ
เสมอภาคกันหมด
เสมอภาคหมด
อืม
แล้วเข้ามารวมด้วยกันด้วยใช้ใช้สมอง
อืม
คนนี้มีสมองอย่างนี้ มารวมกัน
อ่า
ทุกคนผมถือว่าที่เข้ามารวมกันทุกคนไม่เก่งไม่เก่งหมดทุกอย่างนะ
อืม ก็ก็คืออย่าง พี่เองอาจจะเก่งเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่ฮะ
ผมอาจจะเก่งเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
และเอาความคิดของทุกคนเนี่ยมารวมกัน
อ่าใช่ครับใช่ใช่
นะมาหล่อหลอมปุ๊บอ้าวมันจะกลายเป็นอันนี้แหละใช่เลยอ่าเราทุกคนเอามารวมกัน
อ่าใช่ครับใช่ฮะใช่ แล้ววันถ้าเกิดเรามารวมกันแล้วว่าเออตรงนี้สิ่งนี้ไม่ถูกนะ
อืม
เราก็เริ่มต้นแล้วก็มาใหม่
เริ่มต้น อ่า
มาสร้างกันใหม่
ครับ
ผมเพราะว่า เพราะว่าผมอาสาเข้ามานะครับผมอาสาเข้ามาเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าเป็นคนที่ติดดิน
อืม
เอาจริงเอาจังกับพรรครวมพลังประชาชน ไม่หวังผลประโยชน์
อืม
อยากให้พี่น้องประชาชนที่ลาดหญ้ามีกินมีตังในกระเป๋าที่อย่างที่หัวหน้าเขาเอ่ยนะครับผมถึงเข้ามานะครับแล้วก็ผมก็บอกหัวหน้าเสมอว่า
อืม ครับ
ผมไม่เก่งมากนะ คนเก่งกว่าผมมีเยอะ ก็ครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่เก่งกับผมเขาบอก มันต้องเก่งทุกคนเก่งไม่หมด
อืม
ไม่จำเป็นท่านจะเป็นด็อกเตอร์ไม่จำเป็นท่านจะเรียนสูง
อืม
เอาความคิดความอ่านแล้วมาช่วยกัน
อืม
ไปด้วยกันเปรียบเปรียบเหมือนว่าเราสร้างบ้านสักหลัง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราสร้างบ้าน ส่งส่งหลังคาส่งตะปูส่งค้อนเราช่วยสร้างบ้านหลังเนี้ย
อืม
ให้เป็นบ้าน นะครับเป็นบ้านของเราเป็นพี่น้องที่อบอุ่นอยู่ด้วยกันที่มีความสุข
ครับ
มีอะไรแล้วก็เตือนกันคุยกันนี่ฮะนี่คือ อนิสัยของหัวหน้าพิวิทย์ท่านจะสอนเสมอว่าเราอยู่ด้วยกันเราต้องให้เกียรติกัน
อืม อืม
อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเพราะว่าพรรครวมพลังประชาชนไม่ได้เป็นของท่านเป็นพี่น้องทุกคนที่มันร่วมมันหลอมเป็นพรรครวมพลังประชาชนกัน
ครับ ครับผมนะวันนี้ต้องขอบคุณทางพี่ เกียงประสิทธิ์นะพี่ประสิทธิ์ที่ได้
ประสิทธิ์ประสิทธิ์ ประสิทธิ์พึ่งพงษ์นะ
ให้แนวคิด
ครับ
ให้ความรู้ในเรื่องของการเมือง
ครับ
ในยุคใหม่ๆมันจะเดินต่อกันอย่างไร
ครับ
จะไปในแนวทาง ใดแนวทางไหนโดยพรรครวมพลังประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะสร้างฝันตรงนี้ของพี่น้องประชาชนให้มันเกิดขึ้นได้ในอนาคตด้วยนะครับวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากครับ
ครับ ครับครับครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมอ้าวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนจะมี คลิปอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไทยหรือใครมีข้อเสนอแนะในเรื่องของการเมืองจะให้เราไปพูดคุยกับใครที่ไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ
บอกมาเดี๋ยวเราก็จะนำข้อความหรือข้อมูลของท่านเนี่ยไปเสนอหัวหน้าพรรคแล้วมาพูดคุยในเรื่องของการเมือง
ยินยินดีรับใช้ยินยินดีรับใช้ยินครับยินดีรับใช้ครับ <laughs> ทุกคนครับ
อย่างที่สิ่งต้องการ ใช่ไหม เรายินดีรับใช้ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ลาลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พลังประชาชน เกิดขึ้นจากประชาชน โดยพี่น้องประชาชนเพื่อคนไทยทุกคน